ทุกคนรู้ไหมคะว่าเบาหวานมีผลกับหลอดเลือดของเรามากกว่าที่คิด หลอดเลือดของเราต้องทำงานหนักขึ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ การสะสมของน้ำตาลในเลือดสูงจะทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพและแข็งตัวเร็วขึ้น นั่นทำให้เกิดความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตัน ไม่ใช่แค่หัวใจเท่านั้น แต่ยังมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญต่างๆด้วยค่ะ ในผู้ที่มีระดับน้ำตาลสูง หลอดเลือดเล็กๆในดวงตาและไตจะถูกทำลายได้ง่ายค่ะ นำไปสู่ปัญหาการมองเห็นและโรคไตเรื้อรัง ใครที่มักรู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยง่าย ปวดหัว หรือน้ำหนักลดโดยไม่รู้ตัว อาจเป็นสัญญาณของปัญหาหลอดเลือดที่เริ่มสะสมแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ Herbalix 5-Balanz เบาหวานเสี่ยงเลี่ยงได้ ด้วยสารสกัดจากสมุนไพร 5 ชนิด มะระขี้นก มะรุม เจียวกูหลาน อบเชย และโสม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันความเสียหายที่เกิดกับหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ มะระขี้นกและอบเชยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือดและลดการสะสมของน้ำตาลในกระแสเลือด เจียวกูหลานและมะรุมช่วยต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตัน ทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างยั่งยืนเลยค่ะ Herbalix ไม่ใช่แค่ช่วยลดน้ำตาล แต่ยังช่วยดูแลหลอดเลือดของคุณให้แข็งแรง ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างแท้จริงค่ะ อย่ารอช้านะคะ ใครที่เริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด หรืออยากป้องกันตั้งแต่วันนี้ Herbalix 5-Balanz ช่วยคุณได้ค่ะ